เขาบ่ไล่แล้วบาท
ถึงแล้วครับแล้วโรงพยาบาลอากาศอำนวย
ทำแชมป์ตะกับ
อ๋อ ลำซ้ายนี่คือ เรือหยังครับ
ลำไส้นี่คือเทพพิบูลชัยเก่า
อ๋อเทพพิบูลชัยที่ได้แชมป์เหรอครับ
ได้แชมป์
โอ
ถ้วยพระราช้ทาน3ถ้วยครับตัว อันนี้ปีนี้กำลังจะเอาลงตัวนี้
โอ้ อันนี้คือ ชื่อว่าอะไรครับลำทางขวา
ก็คงจะเป็นเทพพิบูลชัย
อ๋อ
2เพราะเอาลำหนึ่งลงลำหนึ่งไม่ได้ลงก็เอาชื่อเดิม
โอ้
ลำนี้เป็นลำใหม่
สีเหมือนกันเลยนะครับแตกต่างยังไงครับสองลำนี้
แตกต่างมันก็ ลำนี้จะเป็นเรือขุดเป็นเรือต่อ
โอ้เรือขุดแล้วมาต่อ
แล้วก็ต่อ อันนี้จะเป็นเรือติด
อ๋อ เรือติด
ครับ
แสดงว่าลำใหม่นี้จะเบากว่า
เบากว่าครับยก 20 คนได้สบายเลย
อ๋อ
มันก็นี้นิดเดียวก็สบาย ลุกก็ลุก
โอ้ เสียงมันจะไม่เหมือนกันนะครับ
เสียงมันไม่เหมือนกันครับ
ครับ
และลำนี้ก็ยาวกว่าเดิมอีก
ครับ
เกือบเมตรอันนี้23 เมตรกับ30 เซน
อ๋อ23 เมตร 30 เซน
ครับ
ครับ
อันนี้จะเป็น 24
ตัวนี้ โอ้ยาวกว่านิดนึง
ครับยาวกว่านี้1 เมตร
ปีนี้คิดว่าจะเอาลำไหนลงครับ
เอาลำนี้ลำใหม่
อ๋อเอาลำใหม่ลง
ลำใหม่ลง
นะครับ ตรงนี้นะครับเรืออันนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรครับตรงเหมือนเส้นหวายนะครับ
โอ้อันนี้เขา เส้นตึงเรือนะครับตัวนี้
เส้นตึงเรือ
ครับ ตัวนี้มันใช้หวาย ครับอันนี้ มันเป็นสลิงนะค้รับสลิง
ตัวนี สลิง แบบใหม่นะครับตัวนี้
แบบใหม่เพราะว่า มันคนละช่าง อันนี้สุพรรณบุรีช่างตี
อ๋อ อ๋อสุพรรณบุรี
อันนี้นครปฐ
ตัวนี้นครปฐม
มช่างออส
อ๋อ
มันคนละช่างแล้วก็เรือขุดนี่มันจะเอาสลิงใส่ไม่ได้
อ่า
เรือมันหนา มันจะตึงเกินไปต้องใช้หวาย
อ๋อ
หวายมันถึงจะโยกได้
แสดงว่าพอเรือลงน้ำก็ต้องมีมาปรับ ต้องเกี่ยวกับการปรับหวายหรือเปล่าครับ
ปรับแล้วก็ต้องปรับหวายปรับต้อ นี่ตัวนี้ต้อมัน
ต้อ ต้ออันนี้ป่ะครับต้อ
ครับต้อตัวนี้คือต้อมันนะครับต้อเราต้องมีช่าง
อ๋อ
มาทำช่าง ที่คนเคยพายนะครับ
อ๋อ
ยืนท้ายแล้วก็ขยมดูว่ามัน ถ้ามันแข็งเกินไปก็ปลดต้อถ้ามันอ่อนเกินไปก็ใส่ต้อ
อ๋อ ปลด
มันจะปลดต้อข้างหลังสัก3ต้อ
ปลดอ๋อจะเป็นต้อข้างหลังครับ
ข้างหน้านี่ไม่ปลดเลย
อ๋อถ้าสมมุติว่าเรือมัน
สมมติว่า
แข็งบ่ครับ
เรือ
เรือมันตึงบ่
ครับเรือมันตึงเกินไปแล้วก็ปลดต้อท้าย
ปลดนี่คือปลดยังไง
ปลดออกนะครับปลดออกเลยตัวนี้
อ๋อเอาออก
เอาออกเลย
เอาออกไปเลยอ๋อ
เอาออกเลยถ้ามันห้อยอยู่ปลดต้อนี้กับต้อนี้กับต้อนี้ต้อนี้ยัง
อ๋อเหมือนข้ามไปเนี่ยมั้งครับ
ข้ามอีกข้ามอีก
ปลดข้ามอ๋อ
ครับ
แล้ว ตรงนี้นี่คืออะไรครับตรงนี้
อันนี้เขาเรียกว่าดูกลาง
ดูกลาง
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้กระทง
กระทงนี่คือไอ้
ขั้นนั่ง
คงอ๋อตรงขั้นนั่งเนี่ยมั้งครับ
อันนี้ขั้นนั่งอันนี้กระทงข้างล่าง
ขั้นนั่งอ๋อไอ้โค้งๆนี่คือกระทง
กระทง
โอ
ครับ
้
ตอนนี้มันจะเท่าหมดเลยเท่ากันหมดเลย
อืม
พอติดหินเล็กๆติดเล็กๆอย่างนี้
อ๋อแทบไม่เห็นรอยเลยนะครับมันติด
ไม่เห็นรอยเลยเรือติดช่างครับ
โอ้
อันนี้เขาก็ทำใหม่ เขาทำดุกใหม่แล้วก็
อืม
เขาก็เอามาติดเห็นไหมนี่ติดเกือบไม่เห็นเลย ถ้าคนไม่รู้จะไม่เห็นเลย
อืมก็คน
อันในเรือประกอบอันในเรือ
ครับเพราะว่าคนทั่วไปก็จะรู้แค่ว่าเรือแค่เรือแข่ง
อย่างเดียว
ไม่รู้ประเภทนะครับ
ครับ
ครับ
ท้ายเรือ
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 ท้ายเรือนะครับ
ครับ
ท้ายเรือจะไม่ค่อยยาวนะครับ
ไม่ยาว
ไม่ยาว
มันเก่งกลาง ถ้าเอายาวเกินไปมันก็แกว่ง
อ๋อ
ถ้าหัวเรือนี่เอายาวเพราะ
หัวเรือ
มันหนัก
อืมเอาทำไมถึงต้องเอาหัวเรือหนักๆครับ
หนักมันถึงจะไม่แกว่งแต่หัวเรือเบา เวลาเราพายหลายๆคนมันก็จะแกว่ง
อืม
ให้มันยาวมันหนักหัวเรือ เห็นไหมยาว
อ๋อ
อย่างน้อยต้อง5 ถึง 6 เมตร
โอ้ยาวมากครับ
ยาวมาก
โอ้โหสวยมากครับ หัวเรือ
นี้
โอ้ ขั้นแรกคนนั่งแรกจะนั่งประมาณขั้นที่เท่าไหร่ครับ
กระทุง
โอ้ประมาณ
ครับ
อ๋อ
เพราะว่านั่งตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะแกว่ง มันต้องมี
โอ้
ไม้
อ๋อต้องมีต้อ
ครับต้องมีโต๊ะนะคนแรกนั่งตรงนี้
ต้องมีต้อ อ๋อแสดงว่าคนแรกต้องมานั่งตรงที่ต้อนะครับ
ครับ มานั่งตรงนี้ไม่ได้
อ๋อ
เรือก็จมไปต้องนั่งตรงนี้ นั่งเรือลำนี้มันจะ เดี่ยวหัว5 เดี่ยวท้าย9
เดี่ยวหัวห้า หัวห้าท้ายเก้า
ครับ
หัวห้าท้ายเก้าก็เป็น14แล้วที่เหลือก็จะนั่งเป็นคู่
นั่งคู่
โอ้
มันจะเป็น8คู่เรือลำนี้
อืม
แต่เรือลำนี้มันยาว เดี่ยวหัว6นะครับ
อืม เดี่ยวหัวหก
ครับเดี่ยวหัว 6 แล้วก็กลาง
ลำนี้เดี่ยวหัวหก
คู่6
กลางคู่หก
ครับมันจะเดี่ยวท้ายอีกประมาณ8
หกหก 12 18 แปดอืม
หรือ 9เพราะว่ามัน ยาวมันจะต้อง นั่งคู่น้อยหน่อย
อืม อืม นี่ทำไม้พายครับ โอ้ไม้พายทำจากไม้อะไรครับ
ไม้ประดู่
ไม้ประดู่
ไม้สัก
ประดู่ไม้สัก
แล้วก็ไม้ตะแบก
ไม้ตะแบกสามอย่าง
3อย่าง ครับ
โอ้ไปทำไมถึงต้องใช้แค่ สามอย่างเนี่ยครับทำไมต้องใช้ไม้ประดู่ไม้
ไม้ประดู่นี่มันเหนียว
สัก ประดู่เหนียว
แน่น
อื
ครับ
ม
ไม้สักนี่ก็เหนียวแน่นเหมือนกัน ไม้ตะแบกนี่จะเบาไปนิดหนึ่ง
อืม อันนี้ไม้อะไรครับตัวนี้
อันนี้ไม้ประดู่
ประดู่ครับโอ้
ครับ
โหเบามากครับจับมือเดียวก็ได้นะครับเบามาก
ครับ ก็ประมาณ อย่างหนักก็ไม่เกิน7 ขีดนะครับถ้ากว่านั้นมันก็ไปไม่ได้
อ่าครับ
ครับ
อืมอันนี้นี่คือมีแบบที่เป็นมาตรฐานไหมครับ
มาตรฐานเดี๋ยวนี้กำลังใช้อยู่ ครับ
อ๋อ
รูปใบมะแซว ครับ เวลา ตอนออกก็ประมาณนี้
อ่าครับ
พอเดินทางก็ขยับขึ้นมา
อ๋อ
ออกครับว่าต้องดึงลงมาให้มันอยู่ขนาดนี้
เพราะว่า
เรากำลังแรง
การพายเรือเนี่ยก็จะมีอยู่สองจังหวะหรือเปล่าครับ
สองจังหวะ
มีออกมีจังหวะออกกับจังหวะ
มีออกแล้วก็เดินทาง
เดินทางครับ
ครับ ถ้าเวลาออกก็ออกขนาดนี้
ออกเนี่ยต้องจับ
เวลาเดินทางก็ขยับขึ้นมาให้มันได้ประมาณ20
อ๋อแสดง
เซน
อ๋อทำไมถึงต้องจับมือขึ้นไปครับเวลาเดินทาง
มันจะจุ่มลึก
อืม
แล้วต้อง
ไม้ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ
500 บาทเสร็จแล้ว500
อ๋อคืออันนี้เนี่ยมูลค่า500 บาท
ครับ ถ้าเป็นไม้พยุงนั่นเขามาขายก็1,100นะครับไม้พยุง
อ๋อ 1,000ไม้พยุง 1,000
1,100 แต่คนไม่นิยมไม้พยุง มันจมน้ำนะครับมันหมุนแล้วก็แล้วเลย
อ๋อ
อันนี้มันยัง
อันนี้ อันนี้จะไม่จมใช่ไหมครับ
ไม่อันนี้มันจะโผล่น้ำได้พอมันหลุดมือมันก็
อืม
ลอยอยู่เราก็จับเอาได้
ดูด้ามครับสวยมากครับ
ไปดูไม้พายท้าย
ดูไม้พายเดี๋ยวไปดูไม้พายท้ายกันครับ
ไม้ท้าย
อันนี้ในท้ายครับ
ครับไม้ท้ายก็มีสองแบบ
โอ้จะยาวนะครับ
อันนี้ไม้สักนะครับสักทอง
สัก
เบามาก
อ๋อ
อันนี้ไม้ประดู่
ไม้ในท้ายนี่จะ ยาวนะครับจะยาวแล้วก็ใบก็จะเป็นแบบ ผืนผ้านะครับทำไมต้องบางอันใส่อย่างนี้เลยครับ
มันโค้งมันบาง
อ๋อ
เวลาลงน้ำ พอมันเปียกแล้ว เราก็ต้องเอาอันนี้มาหนีบไว้นะครับ
อ่า
ตัวมันโค้ง
อ๋อ อ๋อดัดไว้
ดัดไว้นะครับ
อ๋อ
101 700 บาท
สำหรับไม้พายของนายท้ายนะครับ
ไม้พายท้ายนี่ซื้อมาแล้วอันนี้700 บาททุกของโรงพยาบาลนี่ก็ หมดไปเฉพาะไม้พายนี่ก็ มันก็ประมาณปีละ20,000
สำหรับไม้พายอย่างเดียวนะครับ
ไม้พายอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ
ยัง
เยอะบางที่ทาสีบางอันก็มีลวดลายนะครับ
ลวดลาย
ลวดลายก็แล้วแต่เจ้าของใช่ไหมครับแล้วแต่เจ้าของไม้พาย
แล้วแต่เจ้าของจะแต่งนะครับพอมันแตกนะครับมันแตกมันชำรุด
อ๋อ
พอมันแตกมันชำรุดก็ต่อได้นะครับเห็นไหม
ต่อ
ต่อได้นะครับ
อ๋อ
ต่อได้เอากาวร้อนใส่นะครับทำ
โอ้โห
แต่ก่อนนะพอมันแตกเราก็ทิ้งไปเลยอันนี้ไม่ได้ทิ้งเห็นไหมครับ
อ่าใช่ครับ
แต่มันจะมีลวดลายของมัน
อ๋อมีติด
ไม่ใช่ว่าทำลวดลายแต่ว่ามันแตก
ตรงขอบ
แล้วก็มากรีดเอาต่อได้นะครับ
อ๋อ โอ้คิดว่า
นอกจากหักนะครับถ้าหักเราก็ต้อง
นอกจากหัก
ครับ
อ๋อแต่ถ้าใบแตกนี่คือสามารถต่อได้
ครับมันชำรุดในต่อได้
ขอสัมภาษณ์พี่ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสมศักดิ์ครับ
สมศักดิ์นะครับ
ครับผม
อ๋ออันนี้จากทีมเรืออะไรครับ
ผมมาเป็นครูสอนเขาเฉยๆครับผมมาช่วยเขา
อ๋อเป็นครูสอนนะครับ